สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาบ้าน น้องแม่สาวิตรีนะคะน้องมีบุ๋มน้อยแล้วก็น้องนุช
น้องแม่สา
สวัสดีค่ะ
น้องหมวย
มาบ้านน้องแม่สาแล้วหนึ่ง
เนี่ย
ขากันแล้ว
พ่อครัวพ่อครัวพ่อครัวย่าง มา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 อาชามากินข้าวลูก
โอชาหม่ำไปสองสามคำ
ค่ะดูกับข้าวแล้วนะคะ หอยแครงมีโอ้โห ย่างซีนหมูนะคะหมูปิ้งหมูย่าง โอ้กับข้าวแม่เขาจะได้สิกินเบิด มาค่ะมากินด้วยกัน เอาประธานลงมือ
หอดเวลากินเขาไปถ่ายคลิปไม่กินเลยนี่เอาไว้ล้างจานนะคะป้าถอนกินสุดท้ายล้างจาน
กิน เออ รับได้ค่ะรับได้
ทุกวันนี้ก็ต้องถ่ายก่อนกินนะคะ กินอย่างมีความสุขอันนี้เรา
ค่ะ
อ่ะเบิ้งเบิ้งว่าอีหยังอยู่ข้างล่างตำบักฮุง
เอามาลงมือกัน โอ้โห
ปาด
นี่
น้ำลายแตกซัวซัว
ข้าวเหนียวเนี่ยเมื่อข้าวเหนียว
กระดาษลูกกระดาษ นั่นแหละ
มากินน้ำกันได้ครับพี่น้องครับผม
ผมเห็ดผมเห็ด
ผมทำเองครับ
ผมนั่งเฝ้าอยู่ 2 ชั่วโมง
ผมทำเอง
เอามาบูมยกยกยกเหนือมาห
ค่ะ
ผมได้ทำเองนะครับ
มวยจะหั่น
บูมเอาถั่วมาเพื่อกันดีกว่านี่
อ๋อหั่น
พ่อไม่กินข้าวพ่อ
มาลูกดิ่งมา
มามา
กินอะไร
ดิ้งดิ้งมาลูก
ค่ะมา
อย่างเนื้อ
เนี่ยเอาข้าวเจ้า
เล่นเลยแล้ว
คุณเขาเจ้า
ข้าวเจ้า
เนี่ยเอาข้าวสวยเอาข้าวเหนียวป่ะ
กุ้งแช่น้ำปลาละพ่อ
แม่ว่าเอาข้าวเหนียวนะ
ค่ะมา
มีกุ้งมีหอยแครง
หอยแครงแกงอุ้ยแกงเห็ดไข่มดแดงผักหวาน
อันนี้จะมาเป็นตะแสบคน
กุ้งแช่น้ำปลาก้อยไข่มดส้ม
เจ็บปากอยู่นั่นนะคะเพราะว่า
กินกุ้ง
ฮะ
นี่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 
มีโค
เชิญเจ็บปากนะคะเพราะถ่ายคลิป
จ้ะ
ถามถาม
น้ำลายแตก
มาแล้วบอก
<laughs> ค่ะมามา
เอาพ่อกินข้าวก็ลงไหม
ถามผู้นี้
โอซ่าเห็นน้ำโคกบ่
ตู้เย็นตู้เย็น
น้ำโค้กอยู่ในตู้เย็น
<laughs>
เดี๋ยวเราว่า
ตำปูมะ
ค่ะมา
อร่อยมาก
ไหนมานั่งหานะบอลก่อนน้ำกันมา เอาพ่อปอนมาลูก
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
มาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
น้องครับผม
แม่เอาสวดออก
กล้องค่อยคือบ่ค่อยชัดแท้ มา
ข้าวร้อนนะพี่นะ
ค่ะ
ข้าวร้อนแห้ง วันนี้ขอบคุณป้าถอนนะครับอุ่นข้าวให้กินวันนี้
แผนกเดียวอุ่นข้าวกับล้างถ้วยเป็นอยู่
แม่แกะกุ้งแม่แกะกุ้ง แม่แกะกุ้ง
แม่ครับกุ้ง
แกะกุ้งผ้าขี้กุ้ง
แม่สายแกะกุ้ง
นะ
มีส่วนรวมอยู่เด้
ขอบคุณแม่ครัวนะคะรสชาติอร่อยน้องหมวยนะคะทุกงานเลยมเฮา
ทุกครั้งจะต้องมีอันนี้นะทุกครั้งจะต้องมีทอดหัวกุ้งกับกุ้งแช่น้ำปลา
ทอดหัวกุ้ง ค่ะ ทุกครั้งก็ พวกป้าๆก็จะเป็นมือช่วยนะคะคนปรุงก็คือน้องหมวยนะคะช่วยกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เวลาหมวยมาก็ได้กินของอร่อย
เออ
ป้าถอนก็ทำช่วยนะครับ
เราเป็นลูกน้องเชฟ
ค่ะเราเป็นลูกน้อง
ยิ่งแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณแม่ชมพู่ขอบคุณน้องหมวย ขอบคุณพี่บูม ขอบคุณ
ฮะ
แม่ FC ด้วยนะคะ
วันนี้วันเกิดชมพู่
ขอบคุณค่ะ อืม
วันเกิดน้อง
ค่ะ
เมื่อเช้าเราก็ช่วยกันทำอาหารไปวัดแล้ว ตอนเย็นเราก็ช่วยกันทำกิน
ใช่
บุญก็ทำ
ใช่ พรุ่งนี้ลืมไปให้กำลังใจกันนะครับ
ค่ะพรุ่งนี้ก็เจอกันที่มุกดาหารนะคะศาล
ป้าถอนไปไหมครับ
ไป
เอ้า ป้าถอนจะไปเหรอ
ไปเป็นเพื่อนกัน
ไปเป็นเพื่อนกันไม่ได้ไปอันนั้นนะ
รออยู่นะ
ไม่ได้ไปอันนั้นนะไม่ได้ไปอันนั้นนะ
อืม
ยังไม่ได้ไปโดยหน้าที่
รอแล้วงั้นป้าถอนกับบูมอยู่หน้าศาลเนาะ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะให้แม่แบมเข้าไปอยู่ข้างในว่าจัน
ครับ อืม
ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ